สวัสดีพี่ๆทุกคนครับ นี่วันนี้มีพี่ท่านหนึ่งติดปัญหาเรื่องนี่เลยครับ ผมละท้อที่หัวแรงไม่ติด นะครับ ผมละท้อเลยไม่ติดหัวแรงหัวแรงไม่ติดตะกั่วมันยุ่งเลยนะครับ เป็นงานระดับโลกระดับชาติเลยทุกคน มาผมจะทำให้ดู นะครับ ตอนนี้ผมยังไม่เปิดหัวแรงนะทุกคน นี่ดูสภาพหัวแรงผม ไม่ต้องถามนะครับว่าตะกั่วติดหรือเปล่า ลำดับแรกเลย พี่ๆฟังผมให้ดีนะ ลำดับแรกเลยที่สิ่งที่พี่ต้องทำก็คือ 1ทำความสะอาดหัวแรง นะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้วยเหตุผลอันใดก็แล้วแต่ นี่คือเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า นะครับ นี่ใบมีดขูดเข้าไป แน่นอนครับ หัวแรงอันนี้ของผมไม่เคยได้ใช้นานนะครับ สนิมมันขึ้นทุกคน ตอนนี้ยังไม่ได้เปิด ใช้หัวแรงนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะขูดให้ถึงเนื้อขาว ฟังผมให้ดีนะ ขูดให้ถึงเนื้อขาวเลย นะครับ เนื้อขาวก็คือว่าเอาไอ้นั่นออกให้เยอะที่สุด นี่ขูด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  นี่ พอได้ประมาณนี้แล้วนะครับ ทุกคน ยังไม่ต้องเปิดหัวแรงก่อน นะครับ ยังไม่ต้องเปิดหัวแรงก่อนนะครับ ให้เราทำการ เอาตะกั่วเส้น นะครับ มารอไว้ นะครับ เพื่ออะไร เพื่อเราจะเคลือบตะกั่ว นะใครมีอะไรวะดีบุกก็ใช้ดีบุกไป ใครไม่มีลองทำวิธีนี้ดู แต่ย้ำนะครับ ต้องทำซ้ำๆซากๆหลายๆครั้ง นะครับ นี่ หลังจากนั้นผมก็จะเปิดหัวแรงครับ เปิดหัวแรงผมเปิดแล้วนะครับ นี่ผมก็จะมาจ่อเลยทุกคน นี่ผมจะไม่รอให้มันร้อนนะครับ ผมจะตั้งไว้แบบนี้เลยนะครับ แล้วผมก็ไล่ตะกั่วเข้ามาในหัวแรงเลยทุกคน นะครับ นี่มันก็จะเริ่มติดนะครับ นี่ทุกคน จี้เข้าไปให้เยอะที่สุดให้ดีนะครับ ถ้าจะให้ดีให้มิดหัวแรงไปเลยนะ นี่หรือจะเอาทำข้างใดข้างหนึ่งก่อนก็ได้ครับนี่ นะครับ หลังจากนั้นเช็ดหัวแรงสักครั้งหนึ่ง เช็ดเสร็จ ทำเหมือนเดิมต่อ นะครับ สำหรับผมเนี่ยผมใช้ฝอยขัดหม้อในการเช็ดหัวแร้งนะทุกคนจี้ไว้แบบนี้นะครับแล้วก็ปิดหัวแร้งเลยครับ ปิดหัวแร้งเลย นะครับ ปิดหัวแร้งเลย ให้ตะกั่วมันเกาะอยู่ที่ปลายหัวแร้งนะครับ จนกว่า หัวแร้งจะเย็น นี่ สังเกตได้ว่าหัวแร้งเริ่มเย็นนะครับค้างไว้แบบนี้เลย มันเป็นปัญหาระดับโลกปัญหาหัวแร้งเนี่ยเป็นปัญหาระดับโลกเลยทุกคน เสียเวลาดูนิดนึงนะครับ ทำแบบนี้ทุกครั้งนะครับก่อนทำงานหรือหลังจบงานยิ่งหลังจบงานเนี่ยเราต้องยิ่งเคลือบหัวแร้งไว้แบบนี้ตลอดนะ ถ้ามีโอกาสนะครับ แล้วหัวแร้งเราก็จะกลับมาใช้ได้ปกติไม่จำเป็นว่าหัวแร้งมันจะแพงหรือไม่แพง นะครับ ผมเป่านี่ นะครับให้มันค้างอยู่แบบนี้ตลอดเวลา นะครับหลังจากเปิดเสร็จก็ ใช้ได้ปกติเลยครับ ทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงมาเปิดเสร็จมันก็จะดูดโดยอัตโนมัติเลย หลังจากที่เราใช้หัวแร้งมันเสร็จเช็ดให้เรียบร้อย แล้วก็ทำแบบนี้ทุกครั้ง ผมเชื่อว่า ปลายหัวแร้งพี่กลับมาดูดตะกั่วเหมือนเดิมแน่นอน นะครับส่วนที่ผมเช็ดก็คือ ใช้ฝอยขัดหม้อนะครับเช็ดนะครับนี่ก็ประมาณนี้ครับลองดูครับเทคนิคผมหรือท่านใดมีเทคนิคอื่น นะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้ดีบุก นะครับการใช้ตะกั่วเหลวเคลือบแนะนำกันมาได้ครับเจอกันคลิปหน้าทุกคน สวัสดีครับ